ค่ะสบายดีพี่น้องเอฟซีทางฟังไทยแ้วกับฟังลาวเนาะพี่น้องมาพบก,กับสองอน้องอ่สองศูนย์คือเก่าเนาะพี่น้องวันนี้มาเพาะกันในเออเพืย์ยังอยู่ดงอยู่บาบ่ะกับบดงบัวปานเนาะมันนี้มาหาคุดบั่นซอยลุงพี่น้องก็คือเป็นอเมย์หน,น้อยแล้วแต่ว่าคนละเมยเนาะแต่พอเดียวกันเน,นอะมันนี้ก็มาซอยเพิน์มีน้นองเพลย์มาว่างๆเพ่นเห็นหลุยซาวยุด ยุธยนนะพี่น้องภาคยานะเพราะว่าเป็นส่วงเ้าอาทิท่ากับบม่มปีมีเงียนออนไลน์เพื่อเลย่วนมาหาขุดมันสับปะหลังพี่น้องอยู่ลาวเดี๋ยวเขาปลูกไร่ไร้แทวอันทั้งลุงโผกับปูกันนี่ทั้งลุงไร่แล้วปลูก,กลไลลกร้กลัวลุงไร่น่ะเป็นเดินกลังเลยเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวอ่อนจะให้เบิง้งพี่น้องอันไหนจุบ,บนกับล้างจานนี่อันนี้มีเครื่องบดบดใบละกาันตาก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 เนาะนี่ดินกวง,งเหีเ้ยงเหว่งนะดินลุง่ง ไอเขามีอยอน,นอนตั้งแลยเพิ่นอยู่ต่างประเทศเพื่นอนพี่น้องเพิ่นซื้อไว้เพิ่นซื้อไว้ดินเพิ่นกว้างกลัวเนี่ยยับขึ้นไปอีกได้พี่น้องเนี่ยเนาะผูกถ้างผูกก็สิเป็นมันเป็นชวนมันเดี๋ยวอ่อนจะขี่รถเข้าไปยานแบบพลบุญเนาะเอาขี่เข้าไปแถวพุ่นเนาะพี่น้องมีกุ้งหมกมวงอุ้ยขาดได้พี่น้องเอ้ยปลูกเออปลูกปลูกหันปลูกหนีแล้วก็เลี้ยงงอกเลี้ยงงัวเนาะพี่น้อง พเพราะมันเป็นเดินกวงเด้หาออกบ่แล้วอย่างออกบ่แล้วเป็นเดินกวงเป็นโปะะปูก็มมองมองม่วง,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 งไรเห็นบหเป็นนั้นน่ะละปูเพิ่นอยู่ต่างประเทศอันนี้ดินรุ่มข้ามไพ่เนาะพี่น้องเพิ่นอยู่ต่างประเทศเป็นสวยผู้ป้ากวงแห่งนี้เลยพี่น้องเออสะอ่อนเด,ด้นี่ยังบบซุด้วยเนี่ยยังมีเขาไปอีกออกมาแล้วเนาะ อันนี้กับร้านมาขุดมันกล่องสีอยากบอยากแจมน่าแนมไปออกมาว่าง,าง้างเหรอแต่ว่าเป็นน้ำสีกล่องอ่นเนาะอันเดอันนี้ก็จะเป็นส่วนมันแถนนี้แล้วคุดแล้วคุดไปเลยแถนนี้ก็ยังแต่แถบหนาเนาะเนี่ยข้ามานเน,น,นี่ยก็บนนกจะเป็นส่วนของ อ่าปลูกสวนมันเนาะนี่ทางนั้นกับทางนอกก็จะเป็นดินปลูกแล้วปลูกเพิ่นปลูกพวกก๊กหมักหมอกมม่วงหมอกหมอกมอีแห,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 หล,ละที่นายเดินนะพี่น้องอันนี้ทางนี้คุดแล้วแหละอันนี้คุดแล้วแหละนะพี่น้องเนี่ยแต่เพื่อทางนั้นว้าวไอกองล้านๆเนาะพี่น้อง nè bể bể lao cái này rồi, lau bụi rồi lau cả bôi, lau hắc cả say mặn, gì, uầy, uầy nhảy con lươn bò lai thảo đi, <laughs> อันนี้เออปลาของงพ่อยาม,ยม,ยม,มาเสียพ่อมายอมมาย่เยอะน่ัแกลแกล้วือหัวใหญ่แถววะอมันง่างเลย,ยมไม่เห็นคอยไหมโอเดไปทามเสียนเขาเป็นเนี่ย Chăm nhị gì đấy ơi này đã. gặp bài được cửa mà Hãy subscribe cho kênh Ghiền

ผมบมเสียนผมเฮนฮักโอเคแต่หัวมันหืมนีนะ่ไงเจ้าอ <Moon S 1> <Credit> ิงตะสิตส่ต่าต่าตา เอาใบออกแล้วเอากองกะนั่นไว้เนาะอันนี้แล้วก็เอาแนวมางัดมันเฮา่ใหญ่อยู่จะ

เรืยองว่าหัวใหญ่เออืมวันนี้จได้ประมาณเท่าไรวันเดี๋ยวประมาณสี่หาหลนึสี่หาโลกยังไม่อยู่แบ่งนาทีเล้ะอันนั้นเอาลำมมันไปมัดมันมัดกองไปอันนั้นงัดมันอันนี้ก็ค้นมันคนเละกะแล้วจังพันพันพันเราข้รถไทยนะพี่น้อง ยีน่ะ้ยเป็นัมาควดมันอยหลูมเนาะมันเนาะอื้มยญ่ ยังว่าทรมาดาานาะที <refine vine> ่บนกัดแหละน้อพี่เนาะนักกันเลยเคิงหนึ่งนักกันเลยเคิงพูดจะว่าเป็นเดือนนะไม่นช่เหเลยเดือนนะว่าเป็นเดือนนะ้บบนักอยู่บ่พ่อพนักเลยนักกักเลยกแล้วออกมาเหตดแต่เสาร์อาทิตย์หนึ่งเว้ยคอยถิ่มนึกว่าฮักว่าแหละงามๆนะเออ ของแห้งงานปูนะฮะก็บห่าจะเสะมายังว่าหล่ะหัวใจอยู่ินเนาะคุณพ่อว่าลุงคนบ่อแหลวง่ายเนาะยังร้ายดีพวกแบบมีหัวหนึ่งที่ว่าบ่อหัละเหตุยู่ัะที่บ่อหันทอนน่ะรวมด้วยสวยกันโอ้ยังอีร้ายอยู่เนาะอีู่เป็นสิบเดือนยังบ่อแหล่งว่าจะ ไลายงี้ยมีน้อยฮะก็ได้ม่ซอยเิ่นเนาะมได้่ไ่ดู้อบายไ่ไวเอาขหนีเ Ba phụ nữ phụ em đi học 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 nè em เดิมคุณเนี่ยพ่านเลื่องโอ้คุณนุณน่ะก็พันโน่นี่ันทางวิธีผ่นมันลายฝนง่ายง่ายเตรียเสียอีก ใส่ยุ่งนี่เออใส่ยุ่งอันนี้เขาไว้ปลูกอีกกลัวอันนี้คุดอัตุกตเกามันเลยพี่เนาะ แล้วโยจักลองเยงเ็เมอน่เนี่ยก็อ่านยกไปถึงได้เเรื่องงานยังไงก็ั่ขึ้มาลยเพิ่มเพิ่มฮะ

โอ mm ้ย hmm. มันคือเหง่อเนาะหาขวดอืมหัวหนึ่งงานเนาะมีหนึ่งงานเนาะ ba cơm nó kia tẩmแหน่ง vô phên con bát mèn โอ้น้อยนิมาผีเถอะพี่มาพีมาผีเถอะพีมาคนหาเพื่อนเอ้าไม่น้อยหนึ่งเมื่อคืนเนาะพี่เอางัดเน่ยเอาใส่แบบงัดน่เอางัดโอ้ยคอนเทนพี่น้องตัวนี้ Nơi thế thêm bên hạt đi ừ. à. <laughs> Một đại phụ à <laughs> โ,ยโหยุดเช้าวีนอา,นอาทิตย์พันมาขุดมันบบาพผมพมเห็นมอเหรอพผมมาหย,ายาัยมยงมาเจ็ดเบามาเจ็ดได้พี่น่อง ว้ามอเจ็ดสนใจค่ะดอกหาทิพย้านไอ้ผู้ช้าได้มาขอันไปขอผู้ช้าได้แหละทีนอหลังจากลุกลุกแล้วก็ค้นมาแล้วก็นี่เนาะซับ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 นี่แล้วกันนี่ค้นขึ้นรถไทยสองรถเนาะค่ะในอันนี้นส่งพวกขาทั้งหลัง ทักหน้ากะขาดทักล้างกะขาเสือกขาดพี่นาูกไงกเกาไม่หอมนอนตากแดดแล้วแม่เดดเดดท้งหน้าตีไปดูนอตากแดดเ้า่มไปล่ามันหนาวพี่ยาข้า้มเนี่พี่น้องมานอนตากแดด ซั้ซั op, sab, <S s ่ซับซับเจ้้าองตี <endpoint> ้ยยงบสูง้ตี้ยนไหอากับหัอนเบิ้งี่ลูเีอโต้ลงเียว่เจอใหญ่มากตวกับายมันได้ตัวกัไปดัดพันเเจ็ด้มันตกัได้ แดดมไปซื้ออันเลงคุงกไม่แช่อยานโอคลนขนาดเหพยัดวงกบปายัง่ถือนะยัดพวงกับปลายังไม่ยเขาเลยเอาไปใชบิดี้นอ่ะคนขึ้นรถเรียบร้อยเนาะมันสปาลังอันนี้เที่ยวเสาเนาะเที่ยวเสากะแล้วก็ซีซับซับๆเลยเอาเขาเครื่องซับแล้วก็ตากเลยเนาะ คนแันแน่วันทางแน่รถที่สองเต็มคาดเลยขนาดพี่น้องหลังจากแกมาแล้วก็มาเจาะในโคมงวงมองเครื่องปันห้าแล้วก็ถอดทัวรถไทยแล้วก็เสื่อมโตกับอันเครื่องเครื่องทรัพเครื่องปันห้าหน่ะปันมั่นห้าหน่ะพี่น้องแล้วก็ปั้นปันปันปันแล้วก็นนี่แล้วก็เอาไปตากแบบนั้นเนาะเดี๋ยวอ่อนเป็นตุ่ยไาตายไกล

คนนั่นนะ่นะสิเป็นมุมมุมมันอิดเบยจะหลองเนาะนะนี่ไงกัมันสับปะหลังสภาพหลังจากคนมันคุดมันแล้วเมืองนี่แค่ให้เปื่อนพี่น้องสารคิปนี้ออนกะฝากไว้ตอนนี้ทำมาก็ลืมเด้อก็ไหลก,ก็แซ่กำลังใจออนเด้อพี่น้องเพื่อมีกำลังใจคลิปต่อๆไปน้องมัอนีก่กะ ตั้งวางก็มาหาคุดมันซอยลุงเนาะมันสปลังอันนี้คือไล่ไดโอ้ได้ไล่ไดมหาศาลเลยเดพี่น้องเราปลูกร้ายเลายแหี้งเราปลูกร้ายเราปลูกร้ายมันก็สีได้รายปลูกน้องก็ได้หน่อยแล้วก็เมื่อยร้ายเมื่อยร้ายเพราะมันเพี้ยงเนาเอาไปเชาเมื่อยก็บอไว้แล้วพี่น้องเนี่ยก็จะไปหาเห็ดแตงกินกินเขาเนาะวันนี้ยังวางกะถือโอกาสมาซอยลุงเพลินน้อยนึงอู้ไดร้ายได้พี่น้องเดี๋ยวนี้ยุ่งละว่าจะกระปลูกร้ายคือกันเนาะ เดี่ยนีราคามันอ่ะสีขึ้นเพราะว่าแบบมันมันเริ่มเบิดเลยราคามันสิสช้งขึ้นเลยพี่นนองแต่อันตอนเขาปลูกกร้ายราคามันสิลดลงนะเนาะเพราะคนปลูกร้ายเนาะสุด l a s คีนีออนกาแาวันวนี้เด้อไปพอกันไหมคลิปหนาเด้อจ้าเด้อบายบาย